สมมุติว่าคุณนึกถึงคองโกแล้ว คุณอาจจะนึกถึงเหล่าเรื่องเล่าตำนานต่างๆ นั่นรวมไปถึงคริปติดตำนานที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า มีจริงหรือไม่ ถ้าเกิดว่าคุณลอง search ดูดีๆแล้วก็ คองโกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่รวมเหล่าคริปติดเอาไว้ทั่วทุกสารทิศ ไม่ทั่วหรอกฮะ แต่ว่ามันจะมีคริปติดอยู่หนึ่งตัว ที่เป็นหนึ่งในตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา ของชนเผ่าในคองโก นั่นก็คือ เออราชาแห่งหุบเขาคาไซ คาไซ คาไซเร็กซ์ คาไซเร็กเป็นไดโนเสาร์ ที่ ที่ถูกระบุไว้ว่าเป็นไทแรนโนซอรัสแต่ แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะ ตัวของมันนั้นมีขนาดที่ใหญ่ มีลำตัวที่ยาว เอาซึ่งขนาดของมันเนี่ย พอๆกับคาคาโรดอนโตซอรัสเลย และยังมีหางที่ยาวอีกด้วยเพราะว่า เพราะก็ได้นะคาไซเล็กมันก็อยู่แอฟริกาแอฟริกาก็มีสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ อยู่เยอะนะฮะแต่ลักษณะสำคัญอีกอย่าง ก็คือลำตัวของมันที่เป็นสีแดงนั่นเองนะฮะขอนะลายสีแดงแล้วก็มีลายดำๆพาดมาด้วยและยังเคยมีคนไปพบเห็นกับมันจริงๆด้วย เขาคนนั้นคือจอห์นจอห์นสัน เขาเป็นนายพราน ที่ชื่นชอบในการล่าสัตว์ ตัวเขาได้ไปล่าสัตว์ ในหุบเขาคาไซพร้อมกับลูกน้อง อีกหนึ่งคน กูเรียกลูกน้องหรือคู่หูดีเนี่ย เมื่อตัวเขาได้ไปถึงความผิดปกติมันก็เริ่มขึ้นก็คือตัวเขาเจอช้างแค่สองตัวปกติช้างมันควรจะอยู่เป็นโขลงแต่เขาเจอแค่สองตัวเท่านั้น อยู่ๆเจ้าสัตว์ปริศนาหรือคือคาไซเล็กนี่แหละ มันก็ได้ตะโกเอ้ยมันก็ได้กระโจนออกมา ก่อนจะทำการ การโจมตีช้างสองตัวนั้น จอห์นสันจึงได้ยิงไปสามนัด เจ้า เจ้าไดโนเสาร์หรือหรือคือเจ้าคาไซเล็กมันได้วิ่งหนีไป เมื่อจอห์นสันเห็นดังนั้นตัวเขาจึงบอกจึงตัวเขาจึงจะกลับแล้วแหละ เจอขนาดนั้นไม่มากินก็บุญไม่มากินตูก็บุญแค่ไหนแล้ว จอห์นเนี่ยเขากะจะกลับแล้ว แต่ว่าดันไปเจอ ไอ้เจ้าคาไซเล็กเนี่ยกำลัง กินแรดอย่างอร็ดอร่อยใช่ครับเจอที่หนองน้ำซะด้วย ตัวเขาเนี่ยกะจะยิงแต่ปืนอยู่กับลูกน้อง ตัวเขาเลยมีกล้องโอ้พระเจ้ากล้องตัวเขาเลยถ่ายรูปมันเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนั้นตัวเขาก็กลับมาตัวสั่นเข่าอ่อน ตัวเขาบรรยายลักษณะของมันเอาไว้ว่า มันมีลักษณะคล้ายกับไทแรนโนซอรัสเร็ก ลักษณะขาของมันนั้นมีขนาดที่ใหญ่ และมันมีแรงกัดอันมหาศาล จากลักษณะดังกล่าวเนี่ยทำให้มีทั้งคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวของ kasai rex เนี่ยมันมีต่อจากนั้นอีกแต่ว่า ถ้าผมเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้คลิปนี้มันจะยาวมากสักเท่าไหร่นะแต่ว่า ว่าเอาเถอะในในเมื่อเราก็เล่ามาขนาดนี้แล้วไปให้สุดกันต่อเลยดีกว่า ต่อมาเนี่ยได้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง มาล่าสัตว์เหมือนกัน ในหุบเขาคาไซ ซึ่งพวกเขาเนี่ย ไม่เชื่อว่า kasai rex มีตัวตนอยู่จริงไม่ใช่มาล่าสิมาดูสัตว์เออ พวกเขาเนี่ย ได้เข้าไปในหุบเขาคาไซ ซึ่งสภาพเนี่ยคือต่างจากก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้แค่ไปล่าแล้วไปเจอ แต่นี่โดนโจมตีเลย จากทั้งใต้น้ำและบนบก พวกเขาจึงได้หนีออกมา และมันดันจะมีอีกคนหนึ่ง เขาคนนี้เนี่ย มีชื่อว่าโรเบิร์ตตัวเขาเนี่ยเศร้า จากการที่ภรรยาของเขาตายตัวเขาจึง ไปล่าสัตว์เพื่อแก้เครียด เอาความทุกข์มาลงกับสัตว์นี่มัน dark ชัดๆนี่มันโคตร dark เลยเอาความทุกข์มาลงกับสัตว์เนี่ย ตัวเขาได้ขอยืมรถจากชนเผ่าที่อยู่แถวนั้นไปยังหุบเขาคาไซ ซึ่ง ซึ่งอันนี้นี่แหละหนักกว่าเพื่อนไอ้สองสามอันที่แล้วเนี่ยคือ รอดตายแต่เขาคนนี้เนี่ยไม่รอด เพราะว่า พอผ่านมาหลายหลายวันไม่มีวี่แววของโรเบิร์ต ทางชนเผ่ายังไปดูก็พบว่า ว่าโดน โดนครับใช่ครับโดนฆ่าตาย ไม่ใช่การฆ่าจากกระสุนปืนแต่เป็นการฆ่าจากสัตว์ ซึ่งแน่นอนว่าลักษณะศพเนี่ยคือโดนบดขยี้ นะฮะ หลังจากนั้น อันเรื่องราวของ kasai rex ก็ได้เงียบหายลง ซึ่งแน่นอนว่า ว่าเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเรื่องนี้ จริงหลอกลวงหรือว่านิยาย อย่างแรกเลยฮะ นะก็คือเป็นเรื่องที่ ที่ที่ไม่มีหลักฐานยืนยัน ไอ้พวกรูปภาพที่ เห็นเห็นมาบอกได้เลยว่าเฟก ใช่ครับฟังไม่ผิด เฟก เฟกหมด ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องหลอกลวงก็คือ ไดโนเสาร์ที่ไหนมันจะรอดตายมาอยู่กับมนุษย์ล่ะครับ ไดโนเสาร์เนี่ยสูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้ว ซึ่งเรื่อง kasai rex เนี่ย เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ไดโนเสาร์ก็เป็นได้ อาจจะเป็น แรน <laughs> ในภาษาใต้ก็คือกระปอมนะฮะไม่ใช่ดิภาษาใต้ก็ ตัวเฮียนี่แหละเออ อาจจะเป็น กิ้งก่ายักษ์ไม่ก็จระเข้ นี่นะผมนะซึ่ง ฟังจากคำอธิบายของแต่ละเรื่องเล่ามาเนี่ย ก็ดูเหมือนว่า ว่า kasai rex เนี่ย มัน มันอาจจะไม่ใช่ T-Rex อย่างที่ทุกคนเห็นกัน ใช่ครับผม ผมมันอาจจะไม่ใช่ T-Rex ไม่สิ ไม่ใช่เลยแหละ เพราะ T-Rex อยู่อเมริกาเหนือ พี่แกจะมาอเมริกา เอ้ย แอฟริกาได้ไงล่ะ มันอาจจะเป็นคาคาโรดอนโตซอรัสก็เป็นได้ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันก็ลักษณะโครงสร้างของมันก็คล้ายๆกันแหละนะ ติดแค่ว่ากะโหลกแล้วก็ฟันของมันไม่เหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละนะ ไม่มีหลักฐานชิ้นไหน ยืนยันได้ว่า kasai rex มีตัวตนอยู่จริง ทำให้สุดท้าย เรื่องนี้ก็น่าจะอยู่ถูกจัดอยู่ในหมวดของกุศโลบายฮะ ไม่ให้เข้าไปในป่า เพราะในป่าสัตว์อันตรายก็มีโคตรเยอะ และขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วย และก่อนจะจากกันไปเนี่ย ผมขอถามหน่อยว่า คุณคิดว่า มีตัวไหนน่าเล่าอีก คอมเมนต์กันมาได้ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย